แนะนำเครื่องชงกาแฟสดสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟร้อนในตอนเช้าก่อนทำงาน เป็นเครื่องชงกาแฟไฟฟ้าใช้งานง่าย เป็นปลั๊กไฟสามขาแบบนี้ ใช้เมล็ดกาแฟคั่วบดนะครับ ไม่ใช่ผงกาแฟสำเร็จรูป เปิดฝาเครื่องชงกาแฟ ดันก้านน้ำออก ใส่ผงกาแฟลงไปครึ่งกรวย ดันก้านน้ำกลับเข้ามา เติมน้ำลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำอุณหภูมิปกติ สวิตช์เปิดปิดจะอยู่ด้านข้าง เปิดเครื่องได้เลยครับ รอประมาณ สาม นาที เครื่องก็จะสกัดกาแฟออกมาให้เราเรียบร้อยครับ เครื่องชงกาแฟสามารถสกัดชาเขียวที่เป็นใบชาบดละเอียดแบบนี้ได้นะครับ และชาไทยก็สกัดได้เหมือนกันครับ เมื่อเครื่องสกัดกาแฟเสร็จก็จะมีควันไอน้ำออกมาแบบนี้ ก็ปิดเครื่องชงกาแฟได้เลยครับ กาแฟร้อนแบบง่ายๆ ถ้าชอบความหวานมันก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่นมข้นจืด ใส่นมข้นหวาน ใส่ครีมเทียมได้นะครับ ชงได้ตามความชอบเลยครับ เดี๋ยวผมจะสกัดชาไทยให้ดูนะครับ ก็ทำเหมือนกันกับการสกัดกาแฟเลยนะครับ นำกากกาแฟไปทิ้งและล้างกรวยให้สะอาด นำมาใส่ในเครื่องชงกาแฟเหมือนเดิม ใส่ผงชาลงไปหนึ่งช้อน เติมน้ำเปล่า เสร็จแล้วเปิดเครื่องเพื่อสกัดชาไทยได้เลยครับ ก็จะได้เบสชาไทยเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถนำมาชงได้ตามความชอบเลย ดื่มเป็นเมนูร้อนหรือว่าเมนูเย็นก็ได้นะครับ ทำง่ายมาก ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะ เป็นเครื่องชงกาแฟที่ใช้ได้ดีจริงๆ ใครไม่ชอบทานกาแฟชอบทานชาเขียวชาไทยก็แนะนำเลยครับ เครื่องชงรุ่นนี้